สำหรับการพยากรณ์ในเดือนตุลาคมนะครับในภาพรวมดวงดาวโยกย้ายราศีนะครับในรอบนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ห้านะครับห้าครั้งนะครับครั้งแรกก็คือวันที่สามตุลาคมนะครับมีดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนพร้อมกับดาวพระพุธนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดนะครับหลังจากนั้น วันที่สี่ตุลาคมดาวพระเกตเข้าสู่ราศีธนูนะครับตามด้วยวันที่สิบแปดตุลาคมดาวอาทิตย์มีตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิจที่ราศีตุล แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะมีดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตรที่ราศีตุลและวันสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบสามดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะครับในรอบนี้มีดวงดาวโยกย้ายนะครับค่อนข้างจะเยอะย่อมส่งผลต่อการพยากรณ์ของสิบสองราศีดังต่อไปนี้ครับ ราศีมีน มีดวงเรื่องโชคลาภแต่งานอาจถูกชะลอ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับอันดับแรกหลายคนอาจจะห่วงว่าดาวราหูนะครับอยู่เรือนการเงินหลักโหราศาสตร์เรียกราหูค้นทรัพย์มันมีแต่รายจ่าย ไอ้ตรงนี้มันยังดีนะครับอยู่มุมหนึ่งไม่ใช่ว่าราหูค้นทรัพย์แล้วมันดีแต่มันดีเพราะว่าตัวดาวพระเสาร์เขาเป็นเจ้าเรือนของลาภลาภะโดยตรงนะครับอยู่เป็นเกษตรยาวนานสองปีครึ่งผมว่าถึงมันจะต้องมีเรื่องให้ใช้แต่มันก็มีรายรับเข้ามามันยังดีนะครับดีกว่ามันจ่ายแล้วมันไม่เข้าเลยอันนี้ตายนะครับมีรายรับเข้ามาเช่นคุณทำงานนะครับเช่นวันนี้เสิร์ฟอาหารได้เงินเดือนหนึ่งร้อยบาทแต่วันนี้มีทิปเพิ่มอีกหนึ่งร้อยมันจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าคุณบริหารจัดการการใช้เงินเป็นผมว่าดีนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีทางการเงินแต่เรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้เนี่ยดาวประจำตัวของท่านนั้นนะครับกับดาวหน้าที่การงานเขาโคจรเดินถอยหลังหรือพักราศีอยู่นะครับมันก็เลยมีโอกาสเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะต้องมีปัญหากันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรจงโปรเจกต์อาจจะถูกพับโครงการอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนแทนที่จะมาเดินหน้าได้อย่างดีเยี่ยมมันอาจจะต้องผู้ใหญ่เตะบ้างดึงบ้างเอ้ตรงนี้ยังไม่ผ่านกลับไปแก้ไขใหม่หน่อยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ลัคนาราศีมีนอาจจะต้องดูให้ดีๆคิดแล้วค่อยนำเสนอก่อนนะครับมันถึงจะเป็นมุมที่ดีกับดวงประการต่อมาคือเรื่องของความรักนะครับไอ้แรกๆครึ่งเดือนแรกมันดีเพราะดาวเรื่องของความรักมันอยู่ในมุมที่สวยแต่พอปลายเดือนดาวมันดึงมรณะหมดนะครับเรื่องของความรักพอมันไปมรณะเดี๋ยวมันก็ทะเลาะเบาะแว้งเดี๋ยวมันก็ห่างไกล ไอ้บางคู่เนี่ยถ้าเกณฑ์ไม่ดีถึงขั้นเลิกลาว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมพูด เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์พูดไม่มีหลักการอันนี้มันเป็นเรื่องของภาพกว้าง เพราะเราไม่ได้ทราบรายละเอียดลึกซึ้งจริงๆของดวงชะตาแต่ละบุคคลนะครับ ดังนั้นเป็นมุมกว้างก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือบทสรุปสั้นๆของลัคนาราศีมีนครับ